รีวิวขนมร้านเคนภูปังของเคนภูภูมิแบบไม่อวย มาพร้อมกับ slushy อะโวคาโดแก้วจิ๋วลองมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ตัวแรกจะเป็น French toast crème brûlée อะโวคาโดจานเนี้ย215 ทุกคนว่ายังไง ลองกินแล้วตัวขนมปังจะมีความนุ่มๆกรอบเล็กๆ และข้างในมีความฉ่ำเนยมากๆ หอมกลิ่นคาราเมลแบบสุดไอติมอะโวคาโดเนื้อเนียน หวานกำลังดี creamy มาก ขนมปังเนี่ยนุ่มจริงกินคู่กับ crème brûlée เนี่ยโคตรอร่อย เออยอมรับเลยว่าจานเนี้ยทำถึงมาก อีกตัวจะเป็น Biscoff Cane Toast เป็นขนมปังที่เอาไปจี่กับเนยจนกรอบแบบสุดเลย ข้างบนโปะด้วยไอติมโยเกิร์ตแล้วก็ราด Biscoff แบบฉ่ำๆ รสชาติเนี่ยจะออกเปรี้ยวหวานแล้วก็มีเค็มจากเนยมาตัดมันดีมากอ่ะ ขนมปังจะมีความกรอบนอกนุ่มในแบบสุดๆเลย อันนี้โคตรอร่อย สาบานว่าไม่ได้อวยมันอร่อยแบบลิ้นเทวดาเลย จานเนี้ยไม่เลี่ยนสดชื่นมากๆ ดูเอาแล้วกันว่าอร่อยจริงไหมฟาดเรียบไม่เหลือเลยอะโวคาโด slushy แก้วจิ๋วแก้วเนี้ย80 บาท ก็ต้องบอกว่ามันน้อยจริงๆนะ แต่ว่า texture เนี่ยมันมีความแบบละเอียดเนียนนุ่มมาก กินไปแล้วหอมอะโวคาโดมาก มัน creamy มันเหนียวแน่นหอมนมหอมอะโวคาโดสุดเลยอะบอกเลยว่าอร่อยจริง ถามว่าอร่อยไหมบอกเลยว่าโคตรอร่อยให้ 10 เต็ม 10 คุ้มเงินที่จ่ายแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือร้าน